สวัสดีครับผม ก็ วันนี้มารู้จัก ซัพพลายเออร์เสื้อผ้าคุณภาพ ซัพพลายเออร์เสื้อผ้ามือสองคุณภาพสูงจากสิงคโปร์นะครับ ในอันนี้เว็บนี่ S SNI Trading นะครับผม ก็คืออันนี้เรามารีวิวให้ดูนะครับ ส่วนขั้นตอนยังไงลูกค้าต้องติดต่อทาง ทางร้านเขาโดยตรงนะครับ ว่าเขามีเสื้อผ้าเกรดอะไรบ้าง อืม ต้องคุยกับเขาเองครับ ง่ายดี เพราะบางคนต้องการเสื้อผ้าแบรนด์เนมระบุยี่ห้อนี่ มือสองมันก็ไม่สามารถหาได้ครับผมส่วนมากเขาก็จะเป็นกระสอบรวมๆมากันนะครับผม อันนี้เลยบอกไว้นะครับผม ถ้าใครต้องการแบรนด์เนมคัดยี่ห้ออย่างเงี้ย ข้ามไปดีกว่าครับผม แต่ <laughs> สำหรับท่านต้องการแบบว่าสายทั่วไปอาจจะมีลุ้นแบรนด์เนมบ้างลุ้นทั่วไปบ้างผมว่าก็มาลองดูกัน ลองไปคุยกับร้านเขา กับเว็บเขานะครับ เขาจะได้ให้คำตอบที่ดีฝ่าของเราก็ เอามารีวิวให้ว่าเว็บนี้น่าสนใจเฉยๆเท่านั้นครับ อ่ะแนะนำกันก่อนนะครับผม ในทางเรา research ข้อมูลมาให้นะครับ SNI Trading เนี่ย เป็นผู้จัดจำหน่ายเสื้อผ้ามือสองจากสิงคโปร์ เขาเริ่มตั้งธุรกิจนี้ในปี สองพันสิบสาม เขามีความเชี่ยวชาญในการค้าส่งเสื้อผ้ามือสองที่มีคุณภาพ ทั้งเสื้อผ้ารองเท้า และสินค้าอื่นๆ กระเป๋าของเล่น ซึ่งบริษัทนี้เน้นเรื่องการรีไซเคิลและลดขยะสิ่งแวดล้อม รวมถึงการส่งออกสินค้าทั่วโลก เช่น ไปปากีสถาน ไปอินเดียและอินโดนีเซีย คราวนี้นะครับผมเขายังไม่มีมาไทย ท่านอาจจะเจาะตลาดตรงนี้ได้ การคัดคุณภาพสินค้า จุดแข็งของ SNI คือคัดสรรสินค้ามือสองเกรดสูง เช่น เสื้อผ้าเกรด เอ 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 โดยเขามีการตรวจสอบคุณภาพอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าได้รับอยู่ในสภาพดี มีทั้งเสื้อผ้าฤดูร้อนและฤดูใบไม้ผลิ สาม การรีไซเคิลและความยั่งยืน นำเสนอว่า SNI มีภารกิจที่สำคัญในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยการส่งเสริมการใช้ทรัพยากรซ้ำผ่านการรีไซเคิลเสื้อผ้าและผลิตภัณฑ์อื่นๆ ก็ SNI เนี่ยเขาจัดส่งไปยังหลายประเทศนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเกิดลูกค้าต้องการ สินค้าจากบริษัทนี้และต้องการนำเข้าจากสิงคโปร์มาไทยก็สามารถติดต่อเราได้ครับผม อ่าเนี่ย ครับผมติดต่อเราได้ที่ แฟนเพจ IGTGEALTON Import ไลน์ ไอ ดี แอท สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ แล้วก็เรามาดูกันอีกนะครับผม นอกจากเสื้อผ้ามือสองแล้วก็ยังมีรองเท้ามือสอง กระเป๋ามือสอง กระเป๋าแฟชั่นและที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั้งของเล่นมือสอง ที่คัดสรรจากตลาดต่างประเทศ โดยสินค้ามักเป็นของเล่นมือสองที่ยังคุณภาพดี ผ้าและเศษของเหลือใช้ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์มือสองเขาไม่ได้เน้นแต่เขาก็มีเป็นบางครั้งนะครับผม ถ้าเนี่ยอีเมลสอบถามเขาได้เลย หรือว่าท่านก็อันนี้ แล้วก็เนี่ยท่านก็เข้าไปเว็บได้เลย หรือ WhatsApp อะไรก็ได้ครับผม อ่า นี่นะครับผมเป็นเว็บเขา อืมใช่ไหม อืมครับผม แป๊บนึงนะครับ อันนี้ผมน่าจะให้ลิงก์ผิด ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอส เอ็น ไอ เอส เอ็น ไอ นะครับ search ใน Google ก็เจอ ผมลองทำรีวิวที่น่าสนใจมาเนี่ย อันนี้เมื่อกี้ผมให้ลิงก์ผิด อันนี้ก็เป็นมือสองเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะรีวิว เอส เอ็น ไอ มากกว่า เดี๋ยวผมจะแก้ แก้ให้นะครับ แก้อันที่ถูกให้ อืม อ่านี่ครับผม เอส เอ็น ไอ ตัวนี้ผมแนะนำเลย เนี่ยเสื้อผ้ากระสอบเขาจะส่งไปที่ปากีสถาน อินเดีย กัมพูชา มาเลเซีย เวียดนาม อินโดนีเซีย เห็นไหมครับ บางทีเสื้อผ้ามือสองเราก็ผ่านเขมร ผ่านเวียดนามมา ผมว่า ก็น่าสนใจ ท่านก็ติดต่อเขาได้เลย ต้องการอะไร ส่วนถ้าต้องการนำเข้ามาไทยก็สามารถติดต่อมาที่เราได้นะครับ ตามนั้นที่ให้ไว้ ตามนี้ที่ให้ไว้นะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับในวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ